สวัสดีค่ะมาทำคณิตวันละข้อกันอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันเลยค่ะช่างไม้นำแผ่นไม้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดเล็กที่เหมือนกันและขนาดเท่ากันจำนวน7แผ่นมาประกอบต่อกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากดังรูปก็จะเป็นรูปนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์ข้างล่างต่อความยาวรอบรูปของแผ่นไม้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดเล็ก เดี๋ยวเราก็จะวาดไว้ตรงนี้เลยนะคะ ขนาดเล็กก็คือรูปเล็กรูปเดียวข้างในนะคะ ก็จะให้เป็น ตรงนี้เดี๋ยวเราจะให้เป็น y กันก่อนนะคะ y 3y เนาะตรงนี้ก็จะเป็น x ก็จะเป็น 4x นะคะเพราะว่าเรายกให้ตัวอย่างให้เป็นแต่ละด้านนะคะตรงนี้ก็จะเป็น x กับ y เนาะ x กับ y โอเคตรงนี้ก็จะเป็น ด้านยาวให้เป็น y ด้าน กว้างให้เป็น x นะคะแล้วเขาก็บอกว่า ความยาวรอบรูปจะเท่ากับ42นะคะเป็นรูปเล็กเราก็นำ x บวก y เนี่ย นำมาคูณ2ก็จะเท่ากับ42 x บวก y ก็จะเท่ากับ21เราได้แล้ว x บวก y จะเท่ากับ21เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็จะเท่ากับ21ถูกต้องไหม ด้านนี้ก็จะเท่ากับ21งั้นเดี๋ยวเราอ่านโจทย์ต่อจงหาว่าความยาวรอบรูปของแผ่นไม้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ประกอบขึ้นเท่ากับกี่เซนติเมตรเขาบอกความยาวรอบรูปนะโอเคความยาวรอบรูปเดี๋ยวเราก็จะไปหากันโอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูต่อเดี๋ยวเรายกตัวอย่างตรงนี้ให้เป็นสมการที่1ก่อนนะคะเพราะเห็นแล้วว่ามันต้องมีอีกเนาะถูกต้องไหมโอเคอันนี้สมการที่1เดี๋ยวเราขีดเส้นให้ตรงกว่านี้ นิดนึง สมการที่1นะคะ โอเคสมการที่2นี่เราดูตรงนี้นะเส้นตรงมันเท่ากันไหม 3x กับ 3y กับ 4x เนี่ยมันเท่ากันไหมมันก็จะเป็นเส้นตรงด้านนี้ถูกต้องไหมด้านยาวนะเราก็เขียนเลยมันเท่ากันนะมันเท่ากัน เราก็เขียนได้เลยว่า 3y เท่ากับ 4x ให้เป็นสมการที่2นะคะต่อไป เราก็จะทำเอา3เนี่ยไปคูณกับ x แล้วก็บวกกับ3เนี่ยคูณกับ y นะเดี๋ยวเราเอา3เนี่ยนำไปคูณ3คูณ x ก็ได้ 3x ถูกต้องไหมก็จะเป็น 3y เนาะเท่ากับเท่าไหร่มัน x กับ y เนี่ยมันจะเท่ากับ21ถูกต้องไหมเราคูณ3เราก็ต้องคูณ3ให้หมดนะคะเราก็นำ21เนี่ยไปคูณ3ด้วยก็จะเท่ากับ63เราก็จะให้เป็นสมการที่3นะคะแล้วทีนี้เราก็เขียนเลยเนาะเราจะให้อะไรแทนในอะไรเราจะให้2แทนใน3ก็คือแทน 2 สมการที่2เนี่ยใน สมการที่3ถูกต้องนะคะเราก็เขียนมาเหมือนเดิมเลยลอกตัวนี้มาเลยนะคะลอกตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าจะทำยังไง ลอกมาเลยก็จะเป็น 3x นะคะ บวกกับตรงนี้เขาบอกว่า 3y จะเท่ากับ 4x เราแทนเรียบร้อยเราก็ให้ตรงนี้นะคะเป็น 4x ของสมการตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเขียนเลยเนาะว่าจะเป็น 4x เพราะเราจะได้รู้ว่า x จะเป็นเท่ากับเท่าไหร่ถูกต้องไหม ก็เท่ากับ 63 7x นะคะบวกกันเลย 63 x เดียวเท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวเราย้ายมาเขียนฝั่งนี้นะคะจะได้ไม่งงถูกต้องนะโอเค x เดียวก็จะเท่ากับ 9 ค่ะทีนี้ มัน 9 ถูกต้องไหม9เดี๋ยวเราเขียนสีน้ำเงินดีกว่าเนาะจะได้ไม่งง x เนี่ยเท่ากับ 9 ใช่ไหม x กับ y บวกกันได้ 21 9 บวกอะไรได้ 21 ก็เอา 21 มาลบ 9 ก็จะเท่ากับ 12 ถูกต้องไหม y ก็คือ 12 ทีนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น 12 12 12 3 ตัวคูณ 3 ก็จะเป็น 36 นะ อันนี้เป็นฝั่งทางนี้เดี๋ยวเราไม่ลากเส้นดีกว่า เพราะเราลากเส้นอีกฝั่งหนึ่งไม่ถึงเนาะ ก็จะเป็น 36 พอเข้าใจนะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นข้างล่างถูกต้องไหม มัน ก็คือ 9 9คูณ4ก็ 36 อยู่แล้วไหม9คูณ4 36 36 เดี๋ยวเราเขียน 9 นี่ 9 นี่ 9 9 เดี๋ยวเราเขียน 36 สีดำดีกว่า มันจะได้ไม่งง 36 นะคะ แล้วก็ 9 ครบ 4 ตัวถูกต้องไหม เขาถามว่าอะไร ความยาวรอบรูปของรูป ไม้ รูปแผ่นไม้ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ประกอบขึ้นเท่ากับกี่เซนติเมตร ก็ความยาวรอบรูปถูกต้องไหมคะ ทีนี้ ด้านนี้เป็น 36ไหมด้านยาวเป็น 36 ด้านกว้าง 21 21 บวก 36 เราคูณ 2 เพราะว่าเป็นทุกทั้งสองฝั่งถูกต้องไหม ก็จะเท่ากับ 57 คูณ 2 ก็จะเท่ากับ 114แล้วก็เขียนคำตอบได้เลย 114 เซนติเมตร 114 เซนติเมตร นี่คือคำตอบของข้อนี้ มันอาจจะดูยากนิดนึง เราต้องแบบ ทำความเข้าใจนะคะ โอเคสำหรับวันนี้จะกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ